นี่ฮาวหนิงและเต้าจือเสียงเต้นหนิชื่อแค่อยากพาไปค่ะ วันนี้จอยพามาที่เกาะไท่หยางเต่าค่ะ เราจะมาดูนกเพนกวินเดินเล่นกันที่โพลาร์พาร์คค่ะ ซึ่งทุกวันเวลาบ่ายโมงครึ่งจะมีการพา น้องนกเพนกวินกลมๆตัวเล็กๆน่ารักน่ารักออกมาเดินเล่นให้ดูกันฟรีๆค่ะ โดยพอเราขึ้นจากรถไฟฟ้าไปแล้วเนี่ย จะมีป้ายบอกตลอดทางเลยค่ะ พอเดินตามป้ายไปเนี่ย ตอนแรกเราจะเห็น น้องเพนกวินที่เป็นดาราดังของที่เนี่ย จัดแสดงอยู่ใน ห้องกระจกก่อนค่ะ ที่เนี่ยนอกจากนกเพนกวินแล้วที่จริงจะมีปลาโลมาแล้วก็หมีขาวด้วยค่ะ แต่ว่า จะมีออกมาโชว์ตัวแค่นกเพนกวิน อยากให้ลองมาดูความน่ารักของน้องๆกันนะคะ ที่จริงแล้วที่เนี่ยเขายังมีการพา กลุ่มของนกเพนกวินออกไปจัดแสดงตามที่ต่างๆด้วยค่ะ บางทีก็จะพาไปที่ถนนจงยาง บางทีก็จะพาไปที่งานน้ำแข็ง ซึ่ง ถ้าเขามีกำหนดการเนี่ย เขาจะประกาศ ที่ WeChat Official ของทางสวนสัตว์โพลาร์พาร์คค่ะ ซึ่งคนมาดูน้องเนี่ยเยอะมากๆเลย จอยแนะนำว่าถ้าจะมาดูนะคะ ให้มาก่อนเวลาสักครึ่งชั่วโมงค่ะ สักประมาณบ่ายโมง เพราะตอนจอยมาประมาณบ่ายโมงครึ่งเนี่ย กว่าน้องๆจะออกมาคนแน่นมาก น้องๆเพนกวินน่ารักมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราจือเสียงเต้หนีชื่อให้ออกไปหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้ ใจเจียนค่ะ ที่นี่จะมีตุ๊กตาที่เป็นของฝากเป็นรูป สัตว์เด่นๆของเขาด้วยนะคะ จะเป็นหมีขาว ปลาโลมาแล้วก็เพนกวินค่ะ
你真狠呢你！这小小头子玩就变成。